ที่อยู่ในห้องนี้ใช่ไม่ใช่ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากมากครับ พลังงานครับจะเป็นตัวที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ Star Master จตุรงค์ เกิดรัตน์สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ได้เวลา 15 นาทีมาเท่านั้นเองปกติจะพูดเป็นชั่วโมงนะฮะให้เวลา 15 นาทีก็จะพยายามเล่าให้ฟัง 15 นาทีนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับหลาย ๆ ท่านนะครับ เคยเป็นพนักงานประจำของ บริษัทในเอกชนนะครับ แต่ว่าเป็นไม่นานครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าการเป็นพนักงานประจำเนี่ยมันไม่รวยหรือรวยช้า ใช่ไม่ใช่ ยาวยากลำบากนานนะฮะถ้าใครจะเป็นก็เชิญนะครับ นะผมก็เริ่มพยายามจะมีธุรกิจส่วนตัวครับ พยายามที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆนะครับทำร้าน อะไรนะถ่ายรูปดิจิตอลนะครับ ถ้าใครรู้ก็จะทราบว่าผมเนี่ยชอบถ่ายรูปนะฮะใครผมถ่ายรูปให้ก็จะทราบว่าได้รูปสวยๆ ใช่ไหมท่านสตาร์ <laughs> นะครับผมเคยทำร้านถ่ายรูปนะฮะดิจิตอลยุคแรกเลยนะฮะกล้องดิจิตอลยุคแรกเลย แล้วไปทำร้านเล็กๆ ในห้างสรรพสินค้านะครับทำทุกอย่างที่ได้เงิน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ ความสามารถของเรา เวลาเราทำธุรกิจเล็กครับ เราจะต้องเก่ง นะแล้วเก่งมันก็มีขีดจำกัดไงทุกคน มันทำให้วันหนึ่งครับ เราไม่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนหรือเติบโตไปได้เนาะถ้าเราไม่ได้มีความสามารถพิเศษ หรือไม่ได้มีเงินทุนมากพอที่จะจ้างคนที่เก่งกว่าเราเข้ามานะครับ เพราะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีขีดจำกัดนะก็ทำธุรกิจที่ชอบที่รักครับก็คือเรื่องของรถยนต์ครับรถยนต์ทำมา 20-30 ปีนะทุกคนก็คือตั้งแต่เด็กของเล่นมีแต่รถยนต์นะฮะก็เล่นชอบมากๆเลยนะครับ ก็ทำธุรกิจนั้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำสายการบินครับทุกคนโอ้โหเป็นไงครับ เท่ไหมฮะ ทำสายการบินแต่ว่าทำไปหวาดเสียวไปครับทุกคน เพราะว่าสายการบินเนี่ยเวลาเครื่องขึ้นฟ้าไม่ได้นี่ค่าใช้จ่ายมหาศาล นะฮะ มีปัญหาแล้วขึ้นมาทีเนี่ยหนักมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่เคยปิดโอกาสครับ ผู้ใหญ่หรือคนที่รู้จักหยิบยื่นอะไรเข้ามาในชีวิต ผมฟังก่อนและทำก็เหมือนในวันนี้ครับ ไหนขอมือคนใหม่หน่อย มาครั้งแรกที่อะโทมี่ยกมือครับ ยกสูงๆครับ อ๋อวันนี้ไม่เยอะตบมือต้อนรับเพื่อนใหม่ของเรานะครับ ผมยังงงอาการและมักจะแย่กับทุกท่านว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาถามว่าท่านมาครั้งแรกหรือเปล่าต้องหันไปถามเอ๊ะฉันมาครั้งแรกหรือเปล่า <laughs> เราสนุกสนุกนะครับเราเป็นคนไทยต้องกล้าครับ กล้าแล้วเราจะรวยนะ วันนี้ผมก็จะเล่าหรือแบ่งปันประสบการณ์แบบง่าย ๆนะครับ ที่คิดว่ามันเหมาะสมที่ทุกคนเนี่ยสำเร็จได้ในเบื้องต้นเนาะเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกของหลาย ๆ คน หรือว่าหลาย ๆ คนเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจเอ๊ะมันมีวิธีสำเร็จไหมในธุรกิจนี้นะครับ เข้าใจแล้วจอมันแวบๆนะ <laughs> โอเคนะครับศูนย์สู่สำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายผมเองไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาเลยครับนะฮะตอนจุดเริ่มต้นนี่เป็นบริษัทแรกครับและเป็นบริษัทสุดท้ายครับและตั้งใจแน่นอนครับชัดเจนว่าจะเป็น Imperial Master ใน Atomy แน่นอน เพราะฉะนั้นการที่ผมมาเป็น star หรือว่ามาเป็นผู้นำใน Atomy ผมจะบอกว่าไม่ได้เก่งครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีขีดจำกัดมีข้อจำกัดให้สบายใจได้เลยว่าคุณ สำเร็จได้ นะครับแต่คุณต้องเข้าใจอะไรบางอย่างซึ่งผมจะเล่าให้ฟังนะณจุดเริ่มต้นครับผมก็มองฮะในช่วงเวลานั้นนะชีวิตนะครับก็ไม่เคยง่ายขึ้นนะฮะใครคิดว่าเศรษฐกิจนี่มันดีขึ้นเรื่อยๆมีไหมฮะ ตั้งแต่ผมทำงานมา30ปีเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะดีปีหน้าจะดีรัฐบาลชุดใหม่จะดีโน่นนี่จะดี ผมไม่เคยเห็นมันดีเลย นะครับไม่ได้ว่าใครนะฮะแต่ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะรอให้มันดีได้แล้วแหละนะครับถ้ารอให้มันดีน่าจะยากนะครับแล้วเป็นไปไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องหาโอกาส เราต้องมองอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเรา ไม่สามารถอยู่ไปได้อะนะครับมันจะมีความยากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะ รุ่นลูกของเรา รุ่นหลานของเราคุณคิดว่าเขาจะใช้ชีวิตง่ายกว่าเราไหม ยากเนาะตอนนี้โอ้โหหาเงินก็ลำบากยากแค้นมากๆนะครับเพราะนั้นก็ต้องตระหนักครับถึงภัยเศรษฐกิจผมเรียกว่าภัยเลย นะครับเศรษฐกิจนะเพราะว่ายังไม่จบนะทุกคนมันจะหนักกว่านี้อีก เพราะนั้นคุณต้องรีบสำเร็จครับผมก็เจอเช่นเดียวกันครับผมทำรถยนต์เมื่อก่อนสมัย20 กว่าปีก่อน พอ30มันรู้สึกแก่นะ20 กว่าปีก่อนเนี่ยผมทำรถคันหนึ่งสมมติซื้อมาแล้วปรับปรุงคุณภาพนะครับแล้วก็ไปขายจะได้กำไรประมาณ 20-30% แต่พอยุคอินเทอร์เน็ตเข้ามาครับเริ่มครับคนเริ่มมีช่องทางการหาสินค้าหารถขายรถอะไรก็แล้วแต่มากขึ้นจนกำไรผมเริ่มจะเหลือประมาณ 3-5% ผมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว นะครับเพราะถือสัก3 เดือนนี่ถ้าไปไม่ ปล่อยไม่ได้นี่เป็นเรื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มมองว่ามันมีโอกาสอะไรไหมซึ่งมองมาโดยตลอดครับนะฮะแต่วันหนึ่งครับก็มีธุรกิจอะโทมี่เข้ามาในชีวิต จริงๆขายตรงเนี่ยเข้ามาในชีวิตตลอดเวลานะเพราะจะมีเพื่อนเนี่ยเห็นเราเป็นเป้าหมายตลอดเวลานะก็เข้ามาเล่าแล้วเล่าอีกนะครับหลายยี่ห้อเลยเรียกว่าทุกยี่ห้อถ้าแบรนด์ชั้นนำเนี่ยมาหมดเลยนะครับแต่ผมก็ไปหมดเลยเหมือนอาจารย์ปรัชญานะผมไปหมดเลยครับแต่ผมไปแล้วผมก็นั่งดูว่าเอ๊ะผมจะทำมันสำเร็จไหมมันเป็นไปได้สำหรับผมไหมนะครับก็นั่งแล้วปรากฏว่าผมคิดว่าผมไม่ได้เหมาะกับสิ่งนั้นนะครับแต่ก็ชอบไปเรียนรู้ไม่ปิดโอกาสสิ่งที่ผมย้ำมากๆเลยนะสำหรับคนใหม่นะครับอาจจะเข้ามาขายตรงนี่นาวันนี้เพื่อนหลอกมาหรือมันหลอกเราหรือเราหลอกมันก็ไม่รู้นะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องกังวลนะฮะ สบายๆแต่ผมอยากให้คุณเปิดใจกว้างๆนะครับ ผมก็เปิดใจและเจอธุรกิจอะโทมี่ครับซึ่งธุรกิจอะโทมี่เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมสนใจเพราะว่า ตอนที่ผมรู้จักเนี่ยอะโทมี่มีอายุแค่7 ขวบทุกคน แต่พอผมดูประวัติแรกๆตอนแรกนะปรากฏว่าอะโทมี่เนี่ยครับประธานเขาเรียกตัวเองว่าราชายาจกครับ นะฮะบ้านไม่มีอยู่ นะครับเช่าบ้านอยู่อะนะฮะมีรถเก่าๆ1คันเอาไว้ทำงาน ออฟฟิศตั้งอะโทมี่ก็ไม่มีทุกคนถ้าเกิดตอนนี้ใครมาชวนท่าน ออฟฟิศนี้ก็ไม่มีนะฮะเราคุยกันแถวรถลานจอดรถคุณจะทำไหมธุรกิจอะโทมี่ ตัวใครตัวมันผมก็คงคิดอยู่แต่ปรากฏว่า7 ปีผ่านไปเนี่ยอะโทมี่ กลับมียอดขายมากถึง 20,000 กว่าล้านบาท เฮ้ยจากคนธรรมดาที่ไม่พร้อมเลยอ่ะหนักกว่าเราอีกนึกออกป่ะหนักกว่าเราอีกแต่7 ปีสามารถทำบริษัทที่มียอดขาย 20,000 กว่าล้านไม่ธรรมดาและคนคนนี้และกฎของความสำเร็จอันหนึ่งทางลัดทางด่วนในหัวของผมคือก๊อปปี้คนสำเร็จเรียนรู้จากคนสำเร็จคุณจะประหยัดเวลาชีวิตไปเยอะเลยและท่านประธานปาร์คฮันกิลของเราครับก็เป็นหนึ่งในไอดอลของผมปรบมือให้ท่านประธานของเราหน่อย นะครับ คนไม่มีประสบการณ์ครับรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกไม่ต้องกลัวครับคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยนะคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ครับกับธุรกิจที่ชื่ออะโทมี่เพราะว่าอะไรปัจจุบันมีคนที่ไม่เก่ง อายุมากเรียนน้อยไม่มีตังค์ กลายเป็นบุคคลที่มีรายได้หลักแสนและหลักล้าน บางคนมีรายได้ปีหนึ่งเกิน50 ล้านบาท ปีหนึ่งนะฮะเกิน50 ล้านบาทเขาเหล่านั้นเป็นบุคคลที่เจ๊งหมดเลย นะครับ17 คนที่เริ่มต้นกับอะโทมี่แบบคนไม่มีอะไรทำนึกออกไหมฮะออฟฟิศก็ไม่มีแล้วก็ต้องไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยเอาวะดูประธานแล้วบ้าคลั่งมากเลยไปด้วยกับเขาแล้วกัน17 คนนั้นครับ ไม่สามารถประคองตัวเองแล้วหลุดไประหว่างทางเนี่ยได้หลุดไป6ท่านนะครับเหลือ11ท่าน11ท่านมีผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ครับ เป็น Star Master 1ท่านครับ เป็น Royal Master 3ท่านครับเป็น Crown Master 1ท่านและปัจจุบันเป็น Imperial Master 6ท่านครับ แค่อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Atomy ครับคุณจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จแต่ระดับของความสำเร็จอยู่ที่ระดับของความตั้งใจและเป้าหมายของคุณนะครับทีนี้ผมก็ย่อมาให้ดูครับว่าเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นเนาะต้องคิดอะไรบ้างดูอะไรบ้างต้องหาโอกาสนะครับถ้าเราปิดโอกาสก็ไม่เห็นโอกาสครับ บางทีทำหน้าทำตาเบอร์หู อื้อมันก็ไม่เจอโอกาสใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการตัวเราเองก่อนทีนี้ครับพอเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ระหว่างทาง ตอนเริ่มต้นผมศึกษาครับผมศึกษาเลยครับว่า Atomy เนี่ยชัดเจนขนาดไหน3 เดือนต้นครับไม่มีใครบังคับผมเลยผมจัดการตัวเองศึกษาจาก YouTube ภาษาอังกฤษตอนนั้นไม่มีใครพูดภาษาไทยเรื่อง Atomy ได้เลยนะครับผมก็ไม่ปล่อยครับผมก็พยายามฮะนั่งทำไปนะครับจนรู้สึกว่าจนรู้ชัดว่า Atomy เนี่ยมี4องค์ประกอบที่สำคัญ เป็นบริษัทที่สุดยอดมากๆครับที่ผมกล่าวไปตอนต้นมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆเพราะนั้นความสำเร็จเป็นไปได้ นั่นคือบริษัทอันที่2ครับสินค้าครับสินค้าเนี่ยผมไม่ได้ลองครับตอนนั้นที่ผมรู้จัก Atomy ผมไม่เคยได้ลองสินค้า Atomy เลยครับนะฮะเพราะบริษัทยังไม่เปิดนะครับผมก็ยังไม่เป็นสมาชิกแต่ผมไม่สงสัยสำหรับสินค้าทำไมรู้ไหมครับเขาขาย 20,000 กว่าล้านตอนนั้นทุกคน สินค้าที่ขาย 20,000 กว่าล้านถ้ามันไม่ดีจะขายได้ไหม ไม่ได้และยุคนี้ 72,000 ล้านที่เมื่อกี้อาจารย์เล่าให้พวกเราฟังมันยิ่งชัดเจนไหมครับ ยิ่งชัดเจนครับส่วนสินค้าเราจะชอบไม่ชอบไปลองใช้ครับและมันก็ดีและถูก เพราะฉะนั้นอันนั้นคือตัวที่2ที่ผมเห็นว่าสินค้าชัดเจนมากไม่น่ากังวลและมีความแตกต่างในด้านราคาด้วยนะครับอันที่3คือแผนรายได้เนาะต้องบอกว่าแผนรายได้เนี่ยผมทำธุรกิจมาเป็น10ธุรกิจก่อนที่จะมาเจอ Atomy ธุรกิจนี้ไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะมันไม่มี ความเสี่ยง การสมัครสมาชิกการเป็นเจ้าของผมไม่ได้บอกว่าสมัครมาเป็นเซลล์นะฮะทุกคนอย่าเข้าใจผิดแบบนั้นสมัครมาเป็นเจ้าของธุรกิจ Atomy เป็นบริษัทของคุณเป็นหุ้นส่วนเป็น partner ของคุณนะครับ Atomy จะพร้อมจะ support คุณทุกๆอย่าง นะผมเห็นสิ่งนั้นไม่มีภาระครับ ทำได้ก็ได้ตังค์ทำไม่ได้ก็ไม่ได้เสียอะไร นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทิ้งโอกาสนี้ทำไมครับ มันฟรีๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมฮะ และบางคนเห็นว่าเป็นขายตรงผมบอกว่าคุณอย่ามองพลาด เรากำลังดีลกับบริษัทติด top 10 ของโลกนะฮะ ที่เขาอนุญาตให้เราเป็นเจ้าของกิจการด้วยเงิน0 บาท ทุกคนนึกว่ามันเรื่องเล็กเหรอครับ คุณจะไปขอใครเขาเป็นตัวแทนขายครีมหนึ่งยี่ห้อขึ้นมาเนี่ย เขาต้องขออะไรคุณครับ แบงก์การันตีเป้าหมายความรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะแต่ Atomy พร้อมมากๆเลย และตัวสุดท้ายครับคือเรื่องของระบบครับ ระบบที่จะทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนสำเร็จ ปัจจุบันครับถ้าคุณดูคลิปวิดีโอของ Atomy ภาษาไทยนะครับ คุณต้องใช้เวลาดูประมาณสัก3 ปี นะครับถ้าดูวันละตอนนี้มันมี 1,500 กว่าคลิปนะครับ ถ้าคุณดูวันละคลิปต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 1,500 วัน ใช่ไหมครับถ้าดูวันละ3คลิป ก็เป็นปีครับ เพราะฉะนั้นมากมายเหลือเกินแล้วก็การจัดสัมมนาแบบนี้ที่จะทำให้คนธรรมดามีความคิดที่เปลี่ยนไปได้นะครับ ทีนี้ปัญหาที่เจอครับ บอกว่าอะโทมี่เป็นองค์ประกอบที่ดีแล้ว ปัญหาอยู่ที่ไหนครับ ฟันธงตรงๆเลยครับ ปัญหาคือเราครับ เรากลัวครับ ธุรกิจเครือข่าย เราไม่เคยทำหรือเราเคยทำแล้วเราล้มเหลว ครั้งนี้จะใช่ไหม ผมบอกว่าคุณต้องลอง คุณต้องก้าวออกมาครับ ถ้าคุณอยู่ในกรงอยู่ในกล่อง ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตได้ครับ และผมบอกคุณแล้วว่าการก้าวเข้ามาในอะโทมี่ไม่มีความเสี่ยง เพราะนั้นคุณจะคิดอะไรครับ คุณก้าวออกมาครับจาก comfort zone จาก safe zone ของคุณก้าวออกไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ครับ อยู่ในระบบครับคลิปวิดีโอดูให้กระจายไม่ต้องให้ใครมาส่งนะเข้าไปใน channel อะโทมี่ดูให้เคลียร์ดูให้มันหลับคาไปเลยครับ แล้วตื่นมาก็ดูไอ้เรื่องเดิมเพราะมันหลับไปไง ผมทำแบบนั้นครับทุกคน ผมมายืนตรงนี้ต้องบอกนะครับ ผมไม่ได้มีประสบการณ์ตอนแรก แต่ผมขึ้นมายืนตรงนี้ได้ เพราะว่าผมดูคลิปวิดีโอ ถ้าคลิปไหนผมชอบ ผมดูอย่างน้อย 5 รอบที่เป็นภาษาอังกฤษถึง10 รอบ หลับตื่นมาดูใหม่ ดูจนไม่เหลือคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษที่ผมพอเข้าใจได้เนี่ยนะครับ ใน YouTube เลยครับคุณ สมควรสำเร็จไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ ก้าวออกมาจากความกลัวศึกษาให้เยอะๆครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือต้องตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายแปลว่าคุณมีทิศทาง คุณมีจุดที่คุณกำลังจะเดินไป บางคนบอกเขาทำไปงงๆมึนๆ ไม่ใช่ครับ คุณจะแพ้ในธุรกิจนี้ แต่ถ้าคุณก้าวที่จะประสบความสำเร็จอ่ะฉันต้องมี 300,000 PV แรก ฉันจะต้องได้คอมมิชชั่นครั้งแรกภายใน 1 เดือน ฉันต้องเป็น SM ให้ได้ภายใน 1-3 เดือน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรึกษากับสปอนเซอร์คุณว่าอะไรที่เหมาะสมกับคุณ อะไรที่คุณตั้งใจอยากจะเห็น อยากมีรายได้หลักพันทำยังไง รายได้หลักหมื่นทำยังไง รายได้หลักแสนทำไง หลักล้านทำยังไง เพราะฉะนั้นครับข้ามออกมานะฮะข้ามออกมาและทำความเข้าใจกับมัน และสิ่งที่สำคัญครับ ถ้าคุณออกมาแล้วเนี่ยทำให้สุดตัวครับทำอะไรเล่นๆ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบเล่นๆครับ โฟกัสให้สุดครับทำแบบ all in ครับ all in แปลว่าหมดหน้าตักฮะไม่ใช่มีเงินเท่าไหร่ทุ่มไปไม่ใช่นะฮะแต่ทุ่มความมุ่งมั่นตั้งใจ การเติบโตทางความคิดความเข้าใจธุรกิจ การทำธุรกิจให้เป็นมืออาชีพให้เร็วที่สุด มีความคิดวิสัยทัศน์แบบมืออาชีพทำไมผู้นำเขาคิดแบบนี้ คุณต้องก๊อปปี้ความคิดเขา นั่นคือวิธีที่จะทำให้คุณสำเร็จครับ ง่ายๆแบบนี้แหละครับ เปิดตัวเองออกมาครับ ก้าวออกมาจาก comfort zone ถ้าคุณอยู่ใน safe zone คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมจากอะโทมี่นะครับ ผมก็อยากจะเอามาให้ท่านดูเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจละกันนะครับ ผมเป็น Star Master ครับ รับ รางวัลนะครับ 300,000 บาทท่องเที่ยวนะฮะก็ได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับ นะครับเมื่อต้นปีนะเดือนมกราคมนะฮะได้ไปท่านสตาร์ไปทริปสตาร์กันนะครับแล้วก็ได้ไปแต่งชุดเขาเรียกชุดว่าอะไรครับผู้ชายผู้หญิงก็เรียกกิโมโนนะ ผู้ชายผมเรียกไม่ถูกนะครับแล้วก็ไปเดินเล่นนะครับถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ นี่ก็ไปที่อะไรนะโอซาก้าไหมอันนี้นะครับ แล้วก็ยังได้ไปสวิตเซอร์แลนด์อันนี้เป็นความ ฝัน 30 ปีที่แล้วครับ ผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งนะพี่เบิร์ดแสดงนะที่ผมชอบพูดนะด้วยรักและผูกพันครับ จังหวัดอะไรวะไอ้ประเทศอะไรนะโคตรสวยเลยวันหนึ่งต้องไปให้ได้เพราะผมรู้ว่าประเทศนี้ไปแล้วมันแพง แต่ผมก็ไปจนได้ครับ แล้วใช้เวลาอยู่ที่นั่น17 วัน แบบเต็มเหนียวครับพร้อมทั้งรายได้ที่ยังเข้ามาในบัญชีอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าผมจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้ก็ไปอยู่บนยอดเขายอดเขาหนึ่งนะถ้าคุณมองเห็น ไอ้จุดๆเนี่ยคือบ้านนะทุกคน ไอ้จุดๆนี้ไม่ใช่พื้นดินคือบ้านหลังหนึ่งนะครับเพราะยอดเขานี้สูงมากๆมาเหนือเมฆไหมฮะ เห็นไหมฮะเหนือเมฆนะอันนี้คืออยู่เหนือเมฆนะครับ นี่คือสวิตเซอร์แลนด์ประเทศนี้แล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ฮะไปอะไรนะ ญี่ปุ่นกลับมาตุรกีครับ ไปตุรกีต่อครับไปอีก13 วันครับทุกคน นะครับก็ไปนี่นกนางนวลเนาะเราก็ป้อนไอ้ อะไรนะชีสนะครับเขาชอบครับเขาจะบินเข้ามาอย่างนี้แล้วผมถือส้อมไว้แล้วก็คนถ่ายรูปเก่งมากนะสามารถผมเอาส้อมเสียบไอ้เนี่ย ชีสนะแล้วนกก็จะบินมานะครับ มากินนะฮะเป็นประเทศหนึ่งที่ผมแนะนำว่าสวยงามผมชอบรูปนี้นะนี่คือสีไม่ได้แต่งนะครับเป็นสีพระอาทิตย์ที่นั่นเลยก็ สวยงามมากๆครับทุกคนตุรกีเป็นประเทศหนึ่งที่น่าไปค่าใช้จ่ายไม่แพงสวิตแพงมากนะฮะแต่อันนี้ไม่แพงนะครับ แล้วก็2 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับได้เดินทางไปเกาหลีเป็นครั้งที่8แล้วมั้งฮะ ไปนี่อะโทมี่พาร์คนะครับก็ได้ไปแล้วก็สิ้นปีนี้ตั้งใจจะไปอีกอยู่แล้วนะครับก็คือมีทริปน่าจะมีทริป challenge นะครับก็เตรียมตัวดีๆเตรียมตัวเตรียมใจดีๆนะครับคืออะโทมี่ต้องขยันเที่ยวนิดหนึ่งนะฮะถ้าใครไม่ชอบเที่ยวก็อาจจะลำบากนะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็มีกิจกรรมอันหนึ่งครับที่ได้ไปนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมพิเศษ และเป็นการไปเยี่ยมโรงงานฮงซัมดันหรือโสมแดงของเราครับครั้งแรกนะท่านที่นั่งอยู่ข้างผมครับเป็นพี่ชายของท่านประธานปาร์คฮันกิวของเรานะครับได้มีโอกาสนะครับท่านให้ Star Master ไปช่วยกันปลูกต้นไม้เป็นต้นกุหลาบครับและทำป้ายปักไว้ว่า Atomy Thailand นะครับก็เป็นต้นไม้เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสไปจะได้กลับไปดูครับและสิ่งที่ประทับใจก็คือที่โรงงานนี้ครับจะมีการตั้งเสาธงชาติเอาไว้เท่ากับจำนวนของประเทศสาขา นะครับแล้วก็ประเทศใดที่ได้เข้าไปเยี่ยมโรงงานนี้แล้วอย่างเป็นทางการนะก็จะมีพิธีเชิญธงชาติร้องเพลงชาติครับและเชิญธงชาตินะฮะวันนั้นนักธุรกิจ40กว่าคนที่ไปในทริปนี้ก็ไปยืนด้วยกันพอดีผมไม่ได้ใส่รูปมาก็ไปยืนร้องเพลงชาติครับแล้วก็เชิญธงชาติขึ้นสู่เสา นะครับผมก็เห็นว่าหลายประเทศนะไปก่อนเราแล้วก็ยังมีเสาที่ว่างรอให้นักธุรกิจจากต่างประเทศเข้ามานะครับก็หวังว่ามีวันหนึ่งก็ไปจะได้กลับไปดูต้นกุหลาบของพวกเรานะครับ Atomy Thailand ส่วนคันนี้ครับไม่ใช่รถของผมนะฮะ ได้ไปซงนีซานฟอเรสต์นะครับซึ่งเหมือนได้กลับบ้านเป็น8ปีที่แล้วที่ผมได้ไปเมื่อครั้งแรกที่เป็น ไป Success อันนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมไปเกาหลีแต่ไปซงนีซานครั้งแรกครับก็ได้ไปอีกครั้งต้องบอกว่าสวยมากๆแล้วท่านประธานได้ซื้อซงนีซานไว้แล้วตอนแรกเป็นพื้นที่ให้ไปเช่า ตอนนี้ได้ซื้อแล้วแล้วตกแต่งไปเกิน100ล้านบาทครับทุกคน ต้องบอกว่าต้องไป รถคันสีฟ้านี่เป็นรถของท่านประธานครับ นะฮะเป็นรถขับเล่นของท่านประธานนะเปิดประทุนได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญผมทำรถยนต์นะตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะ AMG นะครับ full package เลยสตาร์ทเครื่องปุ๊บผมเฮ้ยคันนี้ไม่ธรรมดานะครับถ้ามาประเทศไทยตอนนั้นนะป้ายแดงก็จะน่าจะประมาณสัก5ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ท่านก็มาจอดให้พวกเราได้ไปถ่ายรูปกันเต็มเหนียวนะครับและรถที่อยู่ข้างหลังผมครับเป็นประวัติศาสตร์ของ Atomy ของเรา เป็นทั้งออฟฟิศเป็นทั้งสต็อกเป็นทั้ง รถนักเรียน <laughs> ที่จะทำให้ธุรกิจตอนช่วงต้นเกิดขึ้นครับนะครับก็เป็นรถเกียร์คานิวัลที่เราได้ยินว่าคันหนึ่งไม่ถึงแสนบาทแต่วันนี้รถยนต์คันนี้ กลายเป็น ธุรกิจ100,000 ล้านแล้วครับทุกคน และสุดท้ายในทริปนั้นนะฮะได้มีโอกาสไปเป็น พระจักรพรรดิ <laughs> ได้ใส่ชุดของเกาหลีกับเขาด้วยนะครับก็ได้ไปเที่ยวนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับมีชีวิตที่เป็นไปผมอาจจะแชร์ในส่วนของความสำเร็จในเรื่องของทริปท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับเพราะว่ายังมีบ้านที่เป็นฝันใหญ่ยังมีรถที่อยากเปลี่ยนนะฮะก็อันนั้นไว้ติดตามตอนที่ผมเติบโตขึ้นไปในธุรกิจนี้ก็วันนี้อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับอย่าลืมครับสิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้คือการตัดสินใจ มีอยู่3อย่างที่ผมแนะนำครับอันแรกครับถ้าคุณเป็นคนใหม่ ยังไม่มั่นใจ ลองใช้สินค้า นะครับถ้าคิดว่าสินค้าโอเคแล้วลองศึกษาธุรกิจ ศึกษาเยอะๆครับและที่สำคัญครับลอง ทำดู แต่ต้องทำให้เต็มที่นะทุกคน และคุณจะได้ผลลัพธ์ในชีวิตที่เปลี่ยนไปมากๆไม่ว่าคุณจะเจออะไรครับ อย่าลืมว่าคุณต้องยืนหยัด เพราะคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นในองค์กรในลักษณะของไบนารีที่คุณเป็นยอดภูเขา คุณเป็น CEO คุณเป็นผู้นำที่สูงสุด คุณต้องเป็นคนที่เข้มแข็งที่ยืนหยัด ผมรับประกันว่าทุกคนที่ยืนหยัดแล้วตั้งใจ คุณจะกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จและคนที่รับความสำเร็จนั้นคือคนที่คุณรักทั้งหมดและก็ทีมงานของคุณทุกคนหวังว่าทุกคนจะเป็น Imperial Master สวัสดีครับ